คือมันจะร้องทำไมอะน้องมึงไม่บังเลย โอ้โหคือไม่เข้าใจรามาดานเลยครับผมจริงๆนะคือหลายคนมองว่าไฟนี่มันสูสีมันตัดสินอะไรผมมองว่าแม่งขาดลอยนะเอาจริงๆนะผมดูมวยเอาผมเออเอาสายตาผมนะผมมองว่าคู่นี้แม่งขาดลอยนะเออเดี๋ยวพูดถึง รามาดานก่อนน้องเข้าใจนะว่าอาจจะหงุดหงิดในเกมเกมอะไรแบบหลายๆอย่างนะแต่เราควรให้เกียรติคู่ต่อสู้ คือไฟนี้นะครับผมอาลีฟเนี่ยทำน้ำหนักค่าน้ำได้ส่วนรามาดานพิกัดเกินนะครับผมน้ำหนักเกินอาลีฟจะไม่ชกอาลีฟก็ได้ค่าตัวเต็มๆนะแต่อันเนี้ยเขาชกให้เอออีกอย่างรูปแบบการชกต่างๆนะครับผมสไตล์การชกมันอาลีฟเขาเป็นแบบนี้อยู่แล้วแล้ววันนี้เขาทำได้ดีนะผมมองว่าโอ้โหอาลีฟวางแผนมาได้ดีนะอันนี้ในมุมมองผมนะ เอออาลีฟกล้าแบบ คือกล้าแลกบางจังหวะยกหนึ่งยกสองเนี่ยอาลีฟไม่ได้ถอยเยอะนะแต่ยกสามเนี่ยต้องยอมรับว่ามันถอยเยอะจริงๆแต่มันก็เป็นเกมที่วางไว้คือเราได้เปรียบแล้วอ่ะเราจะไปเปิดแลกให้มันโดนทำไมล่ะใช่ไหมเออแต่เขาก็สวนแต่ละทีเนี่ยแดงเป็นแถบนะครับผมและแข้งแต่ละทีเนี่ยน้องไม่บังเลยไงเออโอ้โห คืออาลีฟเลือกเตะอ่ะมันจะเตะตรงไหนแค่นั้นแหละ โอ้โหไฟนี้ผมบอกมาในสายตาผมนะ ผมว่าขาดนะแต่ก็เป็นกำลังใจให้รามาดานนะ เป็นประสบการณ์แล้วกันทั้งเรื่องการทำพิกัดทำน้ำหนักตัวแล้วก็ประสบการณ์ในการแบบรับแรงกดดันเยอะๆแบบนี้นะครับน้องก็คือ โอ้โหไฟนี้ผมยอมรับเลยว่าน้องออกทะเลไปเยอะจริงๆนะเออแต่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมมันมีผิดพลาดกันได้นักมวยก็กลับมาสู้ใหม่แล้วกันรามาดานแต่ผมชอบนะมันแบบกล้าแลกกล้าชนกล้าบุกดีนะครับผมโอ้โหถ้าบางคนเป็นรามาดานเนี่ยรับไปขนาดนี้เนี่ยโอ้โหผมว่ายอมนะแต่เนี่ยยืนมาได้สามยกถือว่าสุดยอดส่วนอาลีฟไฟเนี้ยผมผมว่าสุดยอดชกได้ดีทำทุกอย่างตามเกมควบคุมสมาธิ คือโอเคอะมาดูกันครับไฟต่อไปอาลีฟกับพระจันฉายจะเป็นยังไงครับผมผมว่า สูสีอ่ะเอาจริงแต่ว่าพระจันฉายเนี่ยไม่ไม่มั่วอย่างนี้แน่นอนไม่มีแบบเดินให้เตะอย่างนี้แน่นอน